ลาวเตือนเขมรว่าอย่าห้าวอย่าซ่ากับกองทัพไทยนะครับผมอย่าห้าวเป้งให้มากนะครับทหารเขมร ยอมได้ให้ยอมถอยได้ให้ถอยเลิกได้ให้เลิกพฤติกรรมที่มันต่ำๆพฤติกรรมที่มันไม่ดี สันดานที่อยากได้แผ่นดินคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะครับหนุ่มลาวออกมาเตือนสติเขมรถ้ามีการสู้รบตบมือกันรอบที่สองถ้าทหารไทยเอาจริงนะครับถ้าคนไทยเอาจริงบอกได้คำเดียวว่ามันจะเละเป็นโจ๊กมันจะเละมันจะลาบเป็นหน้ากองนะครับหนุ่มลาวออกมาเตือนสติคนเขมรนะครับว่าให้เลิกพฤติกรรมนะครับยุยงปลุกปั่นนะครับปั่นป่วนทหารไทยนะครับผม บ่าวลาวยังบอกด้วยว่านะครับทหารเขมรนะครับผมไม่มีศักยภาพที่จะสู้ทหารไทยได้เลยแต่ทหารไทยมีเพียบพร้อมทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบหก นะครับหรือว่ากิฟเฟนนะครับที่เร็วกว่าเสียงนะครับทุกคนความเร็วของ เครื่องบินนะครับผมถ้าคนไทยทำจริงๆนะครับผมเขมรจะไม่มีหลุมฝังศพหนุ่มลาวบอกแบบนี้นะครับทุกคน แล้วก็หนุ่มลาวออกมาเตือนเองนะว่านะว่าอยากให้เลิกพฤติกรรมที่มันต่ำๆที่มันไม่เหมาะสมนะครับที่คนไทยไม่ทำหนุ่มลาวเตือนเขมรนะครับที่คนไทยไม่ทำทหารไทยเขาไม่ทำนะครับ เขาไม่อยากรังแกคนที่ไม่มีทางสู้นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวประชาคมโลกจะประณามว่าคนไทยรังแกคนที่ด้อยกว่าคนไทยเขาก็เลยไม่ทำนะครับแล้วก็คนไทยมีมนุษยธรรมนะครับไม่อยากรังแกใครที่อ่อนแอกว่าอยู่แล้วนะครับหนุ่มลาวเลยออกมาเตือนสติคนเขมรนะว่าอย่าห้าวนะอย่าห้าวให้มากนะครับเพราะว่าคนห้าวมันกินข้าวผ่านธูปนะครับทุกคนนะครับบ่าวเต้พลอยากให้ทุกคนไปดูคลิปวิดีโอของบ่าวลาวคนนี้นะครับผมที่เขาพูดถึงประเทศไทยและพูดถึงประเทศเขมรนะครับทุกคนบ่าวเต้พลก็ต้องขออนุญาตพี่ชายด้วยนะครับคนนี้เขาชื่อบ่าวจอนนี่ครับทุกคนที่เป็นคนลาวที่อยู่ฝั่งประเทศลาวนะครับเขาไม่ได้อยู่ประเทศไทยนะครับแต่เขาดูทุกวันดูติดตามข่าวทุกวันเขารู้ว่าเขมรเป็นสันดานยังไงครับทุกคนทุกคนอยากให้กำลังใจผู้ชายคนนี้ไปติดตามได้ที่แอปดำทุกคน ชื่อบ่าวจอนนี่เป็นภาษาไทยทุกคนครับต้องขออนุญาตพี่ชายด้วยนะครับ คิดเห็นยังไงนะครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามาไปดูกันเลยครับ
อันนี้บ่าวจอนนี่ก็ได้ติดตามข่าวเนาะ ว่าไทยกับเขมรเนาะ มาเว้าเรื่อง ประเทศไทยกับเขมรเนาะเออว่าซีรบกันรอบสองนี่นะ เนาะ แล้วค่อยมานั่งเบิ่งข่าวเขาก็ว่า เขมรมันคือมักท้าไทยยอกยอกแยกแยกอะนะเนาะ ก็แม่นว่าอยากเตือนบ่หรือว่าจากทางไหนก็อยากเว้าเนาะเออ อยากบอกเขมรว่าโอ้อย่าไปลิ้นสากับกองทัพไทย เอ็ม สิบหก บิ๊กเพนอิหยังแบบ เร็วก็เสี่ยงเขาบินข่มขู่ปานนั้นน่ะประเทศไทยเขาแม่นว่าเขาเฮ็ดนะ คำแม่นกับเจ้าเฮ็ดนะโอ้ยก็บ่อยาก คิดภาพเนาะ น้ำท่วมยังบ่ปานเนี่ยเออ เอออัน พายุน้ำวอกน้ำหวานมา ยังค่อยเด้น เออพายุอันน้ำหวานพายุบัวลอยฮะนะ เออโอ้อย่าไป จักกะเจ้าก็สิได้ยินค่อยเว้าบ่กะเจ้าก็สิเข้าใจภาษาค่อยอยู่บ่ก็คิดเป็นตาอีโตนเนาะประเทศไทยนี่เก่งได เออการทหารกะเจ้าก็เก่งเครื่องหมอกเครื่องไม้เครื่องมือกะเจ้าก็ครบ เออ แล้วเขมรนี่มันเป็นคนแบบขี้ซ้อมัก ขี้ซ้อน่ะ อืม อันโตบ่มีท่อเขาก็ไปอันนี้อันนั้นก็ยอมยอมกับเจ้าไปแล้วก็แล้วเนาะ เออ อันประเทศไทยน่ะก็ก็กับเจ้าสิบ่อยากยิงเลยนี่น่ะ ก็เจ้ามีแต่ผู้มีหน้ามีตามีแต่ผู้เก่งๆเออย่านว่า ประชาคมโลก เออสิไปติกับเจ้าว่าข่มเหงอะนะคนบ่มีทางสู้ สันใด เออ คำแม่นรอบสองนี่คำแม่นว่า ยั่วไทยกองทัพไทยป่านนั้นละ แบบว่า บ่เป็นตาเบิ่งแล้วล่ะเออจบบ่สวยเออ คือบักอันนั้นน่ะคือบักอีหยังอันบักเขมรอันที่ว่ามักเว้าให้ประเทศไทยนะ ยังบักบอยว่าบักบอยว่าบักหยัง ไอ้บอยไอ้บอยหั่นเออ บักนี้ก็ระวังก่อนมึงเว้าภาษาไทยได้ก็มึงก็มาเคยมาอยู่ประเทศไทย เออหน้าที่สิไปเว้าว่าเออ บอกประชาชนเขมรว่าถอยออกมาให้ผู้ใหญ่กับเจ้าเคลียร์กันจังซี่จังสั้น ไอ้ห่านี่แห้งโหด เออมึง จื้อไว้ว่า อันนี้บ่แม่นว่าค่อย เสือกค่อยหยังเด้อเออหันแรกค่อยก็อยากเว้าเพราะว่าค่อยก็เบิ่งข่าวอยู่ตลอดเนาะเอออันนี้อยากว่าโอ้กล้าไปได้ตั้งใดกล้าเฮ็ดตั้งใดเขมรนั่นน่ะ เออ คำแม่นว่าเขตแดนกับเจ้าปั้นให้เท่าใดก็เอาเท่านั้นเออแต่ซ้ำนั้นเจ้ายังบริหารประเทศเจ้ายังบ่ได้ล่ะเออยังอยากเอาลายอีก เออ ປະຊາຊົນກໍຄືເຫັນນັ້ນແຫຼະ ເອີ ກໍຖາມວ່າຄົນລາວກໍມີຄົນທຸກບໍ່ ເອີ ຂ້ອຍກໍທຸກຄືກັນ ເອີ ກໍທຸກ ແຕ່ວ່າຄົນລາວເປັນຄົນມີນ້ຳໃຈ ກໍເຈົ້າໃຫ້ເທົ່າໃດເຮົາກໍເອົາເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ຕ້ອງໄປສໍ້ສົນອົນລະວົນກັນ ແມ່ນບໍ່ລ່ະ ເອີ ຄືໄອ້ຂະເໝນນີ້ ຄັນແມ່ນວ່າຕົວເອງບໍລິຫານປະເທດຕົວເອງບໍ່ໄດ້ແລ້ວໂພນ ດິນກໍຢາກເອົາໄປບັກຫຼາຍໆ ເອີ ຈາກຄົນມີເงิນມີຄຳທີ່ວ່າໄປຊອກໄປສ້າງບໍ່ ເອີ ເອົາແມ່ງໄປທົ່ວທີບທົ່ວແດນ ດຸດກະດຸດ ໂອ້ຍ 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 ເນາະ ເຮັດປານວ່າເພິ່ນອັນນ່າມີເງິນມີຄຳທີ່ວ່າໄປກໍ່ໄປສ້າງ ໂອ້ຍ ອ້າວ
รู้ตัวหรือยังนะครับ คนเขมรนะครับ คนลาวเขาออกมาเตือนสติ เขาอยากให้พวกคุณรู้ตัวเองนะครับ อย่าคิดว่าตัวเองนี่หนังเหนียว อย่าคิดว่าตัวเองนี่เก่งนะครับผม ในเรื่องการศักยภาพของการทหารด้วยด้านอาวุธอะไรต่างๆนะครับ เทียบชั้นกันไม่ติด มันคนละชั้น มันคนละเบอร์ กระดูกคนละกระดูกนะครับผม หนุ่มลาวออกมาเตือนสติว่ายอมได้ให้ยอม เลิกได้ให้เลิก ถอยได้ให้ถอยนะครับ ถ้าประเทศไทยเอาจริง ถ้าคนไทยเอาจริงรอบที่สองนะครับ เขมรมันจะจบไม่สวยครับผม แค่นี้นะครับ ก็คือเขามาบอกแล้วนะครับ คนเขมรควรที่จะรู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับผมนะ นี่คือหนุ่มลาวนะครับที่ออกมาพูดถึงเขมรนะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับคลิปวิดีโอนี้ทุกคนนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอเข้ามานะครับผม อยากให้กำลังใจเต้ยพลนะครับผม ก็ด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทุกคนนะ ถ้าเจอกิฟเฟ่น ถ้าเจอ เอฟ สิบหก รอบที่สอง ผมว่าเขมรมันจะจบไม่สวยนะครับทุกคนนะครับ คิดเห็นยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้แล้วกันครับผม สำบายดี สวัสดีครับ